สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปฟังความคิดเห็นของแฟนบอลชาวเวียดนามและก็ชาว Indonesia ที่ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันถึงโอกาสของทีมชาติพวกเขาในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ประเทศ UAE หลังจากที่ได้เห็นข่าวอาการบาดเจ็บของนักเตะไทยในเจลีกอย่างธีราทรบุญมาทันที่ถือเป็นนักเตะตัวหลักของทีมชาติไทยคนที่2แล้วที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาต่อจากชนาธิปสงกระสิน ซึ่งในเรื่องนี้แฟนบอลทั้งสองชาติเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นจากพวกเขากันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่ผมได้เรียบเรียงมาจากกลุ่มเวียดนามฟุตบอลกรุ๊ปกันก่อนที่คนแรกนั้นได้มาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวการได้รับบาดเจ็บของธีราทรรวมไปถึงชนาธิปว่า ถ้าพวกเขาอ่อนแอลงมันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับทีมชาติเวียดนามแต่ผมก็หวังว่าทีมชาติไทยจะดีเพียงพอที่จะสามารถหยุดยั้ง UAE และมาเลเซียได้ แต่คนต่อมานี่ได้กล่าวว่าเราเจอทีมชาติไทยไปหมดแล้วในตอนนี้พวกเขาจะชนะหรือว่าแพ้ใครมันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเรา แต่อย่างไรก็ตามคนต่อมานี่ก็ได้มีความคิดเห็นว่า แต่ถ้ามองกันในอีกแง่มุมหนึ่งการที่ตัวหลักของไทยเจ็บมันก็จะส่งผลต่อโอกาสในการเข้ารอบของเวียดนามนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองว่า ไทยคงจะรู้สึกแฮปปี้มากที่ไม่ต้องเจอกับเวียดนามอีกแล้วในตอนนี้แต่ผมก็ยังคงหวังว่าไทยจะมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งเพื่อที่จะไปเสมอกับ UAE ได้ แต่ชาวเวียดนามคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้ว่า ถ้าเราต้องเจอกับไทยในตอนนี้ผมคิดว่าพวกเขาก็ยังคงเหนือกว่าเรานะแต่2เกมจากนี้เราจะต้องเจอกับทีมอย่างมาเลเซียและก็ Indonesia ดังนั้นมันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวล แต่จากตรงนี้คอมเมนต์ต่อมานั้นก็ได้มากล่าวว่า แต่ผมเองยังคงกังวลนะ ดูอย่างแมนยูในแชมเปี้ยนลีกปีนี้สิ ก่อนเกมกับไลป์ซิกใครคิดแล้วว่าพวกเขาจะตกรอบ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นต่อข่าวการบาดเจ็บของนักเตะไทยเราว่า ผมต้องการให้ไทยมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในการคัดบอลโลกเพื่อที่เราจะได้ดูเกมที่มันน่าดึงดูดใจ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงทีมชาติไทยของเราอีกว่า เราจะไม่เจอพวกเขาอีกแล้วแต่ผมชอบการเล่นของพวกเขายิ่งดูก็ยิ่งชอบ เช่นเดียวกับคอมเมนต์ต่อมาที่ก็กล่าวไปอีกว่า ผมจะดูพวกเขาเจอกับทีมชาติมาเลเซียและก็ UAE แต่ฟุตบอลมันต้องมีทีมที่แข็งแกร่งที่สุดมันถึงจะน่าดูมันจะน่าดูได้อย่างไรถ้ามันเต็มไปด้วยไก่ที่ป่วยส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวถึงการบาดเจ็บของธีราทรและชนาธิปว่า ถ้าไทยเสียผู้เล่น2คนนี้ไปพวกเขาก็จะไม่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งตอนที่เจอกับ Indonesia แต่แฟนบอลคนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งว่า Indonesia เนี่ยอ่อนแอมากเลยนะถึงไทยเสีย2คนนี้ไปพวกเขาก็ยังสามารถจัดการกับ Indonesia ได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าถ้าไทยไม่มีผู้เล่นอย่างธีราทรพวกเขาก็จะมีผู้เล่นคนอื่นที่จะสามารถคว้าชัยชนะให้กับทีมได้ แต่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงนักเตะไทยเราว่า ธีราทรคนนี้เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกจะเตะกันในอีก3เดือนข้างหน้าแต่เวียดนามมาใส่ใจอะไรกับไทยในตอนนี้ ในปัจจุบันมันสำคัญกว่าไหมที่เราจะไปกังวลเกี่ยวกับทีมชาติ UAE ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้กล่าวว่าคุณไม่กังวลหรือยังไงไทยก็คือคู่แข่งของเวียดนามในการแย่งเข้ารอบต่อไป ส่วนคนต่อมาก็มีมุมมองต่อข่าวนี้ว่าถ้าไทยไม่มีพวกเขามันก็จะเป็นการเปิดทางให้กับทีมชาติ UAE ส่วนมาเลเซียเองก็จะมีโอกาสขึ้นมาด้วย มันจะดีกว่าที่ไทยจะมีผู้เล่นที่แข็งแกร่งเพียงพอที่จะหยุด UAE แต่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวว่าผมเองคิดอย่างแตกต่างไปเลยนะ โดยมองว่าถ้าทั้งเวียดนามและก็ UAE สามารถชนะได้หมดก่อนที่จะเจอกันเองในเกมนัดสุดท้ายมันก็มีโอกาสที่ทั้งสองทีมจะเล่นแบบจับมือกันเพื่อเข้าสู่รอบต่อไปในเกมสุดท้ายได้เพราะว่ากลุ่มของเรามันมีโอกาสค่อนข้างสูงเลยที่ทีมอันดับ2จะได้ผ่านเข้ารอบเพราะว่าทีมใหญ่ในกลุ่มอื่นๆทำแต้มหล่นกันไปเยอะ ส่วนคนต่อมานี่ได้มองโอกาสการเข้ารอบของเวียดนามว่า มันยังคงเป็นงานยากของเวียดนามนะเพราะว่าไทยเองก็มีความแข็งแกร่งพวกเขามีโอกาสที่จะเสมอกับ UAE แล้วก็เอาชนะมาเลเซียได้ในขณะที่คนต่อมานี่ก็มองว่าทีมชาติไทยและก็มาเลเซียต่างเป็นทีมที่ดีมากการเจอกันในสนามกลางไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นฝ่ายที่ชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวถึงทีมชาติไทยของเราว่า ไทยเสีย2ผู้เล่นตัวหลักและก็เสียเปรียบจากการที่ไม่ได้เล่นในบ้านพวกเขาจะกลายเป็นเหมือนกับโจ๊กฮ่าฮ่าฮ่า แต่คนต่อมานี่ก็ได้มาแย้งแล้วว่า อย่าได้ไปหัวเราะเยาะพวกเขาในเรื่องนี้ผมหวังว่าเวียดนามเองก็จะไม่มีใครคนอื่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่ามันดูเหมือนว่ากวงไฮและวานเฮาก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกับชนาธิปและก็ธีราทร ผมหวังว่าผู้เล่นเหล่านี้จะสามารถกลับมาทันเพื่อที่เกมคัดบอลโลกมันจะน่าดึงดูดใจ ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาว Indonesia ที่ได้มีการพูดถึงอาการบาดเจ็บของนักเตะไทยของเราบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนี่ได้มาชื่นชมธีราทรเราก่อนครับว่า เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมของอาเซียนแล้วในปัจจุบันนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงเรื่องนี้ว่านี่มันถือว่าเป็นโอกาสของทีมชาติ Indonesia แล้วที่จะสามารถทำคะแนนเพื่อไปเล่นในฟุตบอลเอเชียนคัพ แต่คนต่อมานั้นได้มีมุมมองในเรื่องนี้ว่าโดยปกติแล้วไทยยังคงมีผู้เล่นชุดที่2ที่มีคุณภาพสูงอยู่มากมายที่จะสามารถนำมาใช้ทดแทนเขาได้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่มีผู้เล่นหลักผมก็จำได้ว่าไทยมีผู้เล่นในเจเนอเรชันใหม่ที่เก่งๆรวมอยู่ด้วยดังนั้นอย่าได้ไปใส่ใจกับเรื่องอาการบาดเจ็บของพวกเขามากนัก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวว่า ถึง Thailand ใช้ทีมชาติชุด B ทีมชาติ Indonesia ก็ไม่น่าที่จะเอาชนะได้ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มองว่าถ้าเป็นโค้ชอย่างชินแทยองผมเชื่อว่าเราจะสามารถสู้กับทีมชาติไทยได้ ส่วนชาวอินโดคนต่อมานี้ได้คอมเมนต์ว่า ผมรู้สึกสับสนว่าจะรู้สึกดีใจหรือว่าเศร้าใจกับเรื่องนี้ดีแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฟุตบอลมันเป็นเรื่องของการให้เกียรติกันดังนั้นผมหวังว่าธีราทรบุญมาทันจะหายดีโดยเร็วซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมว่ามันโอเคสิ่งที่สำคัญคือเราง่ายขึ้นต่อการผ่านรอบคัดเลือกไปสู่รายการเอเชียนคัพ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มองว่าถึงทีมชาติไทยจะไม่มีธีราทรและชนาธิป Indonesia เองก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้มันได้พิสูจน์มาแล้วในฟุตบอลรายการ AFF Suzuki Cup ปี 2018 ก็ไม่รู้ว่าในยุคของโค้ชชินแทยองเนี่ยมันจะยังคงเป็นเหมือนเดิมอีกหรือไม่ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับชาวอินโดคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ที่ได้มากล่าวว่า ต่อให้ไม่มีธีราทรทีมชาติไทยก็ยังคงแข็งแกร่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคู่ต่อสู้อย่างทีมชาติ Indonesia ในฟุตบอลรายการ AFF Suzuki ครับไทยไม่มีเขารวมทั้งชนาธิปและก็ธีรศิลป์ด้วยแต่ว่าเราก็ยังโดนทีมชาติไทยยำซะเละเลย ครับนั่นก็เป็นบางมุมมองของแฟนลูกหนังชาวเวียดนามและก็ Indonesia ที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้ซึ่งในส่วนของอาการบาดเจ็บของนักเตะไทยทั้งคู่เนี่ยตามข่าวล่าสุดมีการรายงานว่าชนาธิปน่าที่จะหายเจ็บกลับมาลงสนามได้ภายในสุดสัปดาห์นี้ในขณะที่ทางด้านของธีราทรนั้นยังคงต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางแพทย์ครับว่าเขาจะต้องพักมากหรือน้อยแค่ไหนแต่ดูจากข่าวที่เจ้าตัวสามารถเดินเองได้ผมก็คิดว่าไม่น่าที่จะเป็นอะไรที่หนักหนาและทีมชาติไทยของเราก็น่าที่จะมีทั้งสองคนนี้ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่ UAE หากทั้งคู่ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม และนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บมาฝากกันในคลิปนี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ